ທຸກຄົນ ຄືມື້ນີ້ພອຍຊິເດີນທາງໄປອຳເພີວັງສົມບູນ ຈັງຫວັດສະແກ້ວ. ພອຍຊິເລາະຫຼິ້ນໄປແຖວນຳທາງເດີທຸກຄົນ. ຖ້າເບິ່ງວິວໃນທາງມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ໄປກັນເລີຍທຸກຄົນ ດຽວພອຍພາໄປເດີ. ທຸກຄົນ ແດດແຮງອີ່ຫຼີເດີ. พลอยกำลังเดินทางนะคะ แบบว่าอากาศร้อนมาก ร้อนสุดๆ เลย ดูจากท้องฟ้าคิดออกเลยว่าจะร้อนขนาดไหน ຊິຮ້ອນສ່ຳໃດ. คือก่อนเราจะไป พลอยจะมากดเงินก่อนนะคะ กดเงินแล้วแวะซื้อขนมที่เซเว่น เพราะว่าหิวข้าวมากเลย น้ำไม่มีจะกินด้วยตอนนี้ ร้อนมากเลยค่ะ แดดจัดเลย หิวข้าวด้วยตอนนี้ รีบ ต้องรีบเดินทาง ก็เลยจะแวะซื้อขนมปังที่เซเว่นก่อน นี่ทุกคน ได้ละ ของดีจริงๆ ของหนูหมดเลยอะ แวะมาซื้อเลยอะ ตอนนี้กำลังจะมาหาขนมปังแล้วก็น้ำ คือหิวมาก ตอนนี้หิวข้าว ถ้ากินข้าวมันจะซา ก็เลยต้องรีบมาหาอะไรกินรองท้องก่อนทุกคน นี่เห็นของโปรดนี่นา นี่ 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 อุ๊ย คือทุกคน ตอนนี้พลอยซื้อของเสร็จแล้วนะ ซื้อขนม หิวข้าวมากเลยอะ แดดมากเลย ยังไม่ได้ไปไหนเลย มาซะเยอะเลยทุกคน เข้าไปแป๊บเดียว ร้อนมากเลยทุกคน โอ้ย ร้อนสุดๆ เลย ไม่ไหว ร้อน หิวข้าวมากเลย ขอกินขนม น่ากินมาก น่ากินมากเลยอะ
หลังจากนั้นป้าน้อยก็กลับบ้านไป เช้าขึ้นมา แม่ลุกมาทำงาน ลุกมาทำสวนได้ปกติ
อร่อยอะ
ใช่ครับ เหมือนคนที่ไม่
คือทุกคน ตอนนั้นอากาศแดดมาก ร้อนมาก ตอนนี้รู้สึกว่าอากาศสีมืดๆ อะ ไม่รู้ว่าจะได้ถ่ายไหม แถวกลางทางสวยๆ แถวภูเขามันแบบมืดยังไงไม่รู้ กลัวฝนตกอะ แดดยังไง แดดครึ่งแดดครึ่งฝนนะตอนนี้ทุกคน
คือน้องมาเนี่ย
รู้สึกว่าฟ้าเริ่มมืดทุกคน เหมือนฝนจะตกเลยนะ
พอออกมาจาก
คน ป่าไม้สวยมากเลย ดูดิ ฝนก็จะตก มืดมาก มืดมาก มืดเข้าเรื่อยๆ เลยตอนนี้อะ
คือไม่มีใครแก้ว่า
โอ้ย
แล้วเพิ่งจะมา
ฝนก็จะตกแล้ว จะได้ไหมเนี่ย เราจะไปผ่านวัดตรงนั้น
ของใส่ 100% แล้วบ้านตัวเองตอนนี้คือใครอยู่ก็ตาย
อากาศมืดมากเลย ฝนจะตกแล้ว
พวกมึงต้องมาอยู่ที่นี่
เราผ่านวัดตรงนี้ด้วยทุกคน
ก็ต้องส่งไปโรงพยาบาล พอส่งไปโรงพยาบาลเนี่ย
สวยมาก
แม่แบบหลับไปแล้วไม่รู้สึกตัว
อันนี้ข้างนอกวัดเลย
พอไป
ไม่เคยถ่ายข้างนอกแบบนี้เลยเนาะปกติจะถ่ายแต่ข้างใน
หมอต้องปั๊ม สุด
ตรงนั้นมีภูสวยมากเลยทุกคน
ก็เขินอาย
มากเลยทุกคน
หมดน้องสุเข้าไปแต่งตัวจะไปเช็ดตัว
โอ้ย อยากนอน
ถีบน้องสุกลับมาแล้วก็ด่า
มืดมากเลย ฝนจะตกแล้ว
แล้วก็สร้อยของแม่
ฝนจะตกแล้วทุกคน
เดี๋ยวตาจะมา
ข้างหน้ามีภูสวยมากเลยทุกคน อุ๊ย ข้างหน้าสวยมากเลยทุกคน
หลังจากเนี้ย อยู่บ้านตาก่อนได้ไหม อย่าเพิ่งกลับไป
ป่าไม้กำลังเขียวเลยตอนนี้
ให้ตาหา
คน ตอนนี้ข้างหน้าฝนจะตกแล้ว ภูเขาสวยมาก เพื่อนๆ ข้างหน้าคือฝนตกแล้ว จะได้ถ่ายไหม น่าจะแรงน่าดูเลยทุกคน นี่ภูก็สวยมากเลยอ่ะ
เตรียมแล้วหมดแล้ว
สวยมาก สดใสเป็นธรรมชาติมาก เขียวมากเลยทุกคน ทั้งภูทั้งป่าธรรมชาติทุกคน อู้ ภูก็สวยมาก ฝนก็ตกมากเลย ตอนนี้ฝนตกแล้ว
มันไม่ใช่
มืดตึ๊บเลยทุกคน
3 วัน บางทีถ้ามันไม่
ทุกคนเห็นเม็ดฝนไหม ฝนตกแล้ว ยังไม่ได้ถึงที่ถ่ายเลย ป่าไม้ก็เขียวงามมาก เป็นธรรมชาติ ดูดิทุกคน สวยมาก
ต้องเปลี่ยนชื่อ
สูงใหญ่มากทุกคน ดูดิ
แล้วก็
โอ้โห
หลังจากนั้น
สวยมากเลย
พ่อก็
ฝนก็ตกเลยตอนนี้
ชีวิตเริ่มกลับมา
ฝนตกมากเลยตอนนี้ ภูก็สวย ป่าไม้ก็สวยมากเลยทุกคน
แต่ว่าไม่
อากาศเย็นมาก ลมพัดแบบวิววิววิว ฝนก็ตก
พ่อช่วยขายของช่วย
เสียงคนดังมากเลยทุกคน
ผ่าน
โอ้โห
ก็คือป้าน้อย
ฝนตก
แต่ลักษณะของป้าน้อย
ใช่ทุกคน ฝนตกแต่ไม่แรงเท่าไหร่ มุนตามุนตอน สวยมาก ตอนนี้ไม่มีแดดเลย แต่ว่าตกไม่แรงทุกคนดูดิ โอ้ สวยมากเลยอะ โอ้ ทุกคนสวยจริงๆอะ ที่หมู่บ้านพลอยไม่มีภูทุกคน พอมาเห็นภูแบบนี้คือมันสวยมากเลยอะ สวยจริงๆอะทุกคน ทุกคนฝนตก <laughs> เปียกแล้ว เริ่มเปียกแล้ว คือมันสวยมาก เดี๋ยวพลอยก็จะไปต่อแล้ว ไม่ไหวแล้วฝนตก ไม่ได้วิวสวยๆด้วยซ้ำทุกคน ว่าจะมาถ่ายวิวสวยๆ แต่ว่าแดดไม่มีเลย มืดตึ๊ดเลย ฝนก็ตกทุกคนดูดิ โอ้ แต่ก็สวยมากเลยทุกคน ป๊าดติดต่อ <laughs> คนดูดิ มันสวยมาก